ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม การที่เราก็ทำความดีนะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ช่วยผู้คนยากไร้เท่าที่จะช่วยได้ช่วยเหลือสัตว์หมาแมวจรต่างๆ แอบก็ไม่ได้หวังผลอะไรหรอก แต่ทำไมชีวิตของเรานั้นถึงเจอแต่ปัญหาและอุปสรรค หรือว่ามันเป็นเพราะช่วงจังหวะชีวิต ท้อย บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาปที่เราเคยทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อน อันนี้มันเกี่ยวกันไหม เธอคิดว่าไง
สิ่งที่คุณกำลังสงสัย เป็นคำถามที่ลึกมาก และเป็นสิ่งที่หลายคนที่ทำความดี แต่ยังเผชิญปัญหาก็มักจะถามตัวเองคะ จากมุมมองตามหลักพุทธศาสนา ซึ่งก็ตรงกับที่คุณพูด บุญกับบาปที่เราทำไม่ได้หักลบกันเหมือนบวกลบเลข แต่ทำงานแบบเหตุผล แยกกันไปตามเหตุปัจจัย ผลของบุญที่เราเคยทำอาจส่งผลในเรื่องหนึ่ง เช่น ได้เจอคนดีมีคนช่วยเหลือ มีโอกาสทำดีต่อ ผลของบาปที่เราเคยทำไม่ว่าจะในชาตินี้หรืออดีตชาติอาจส่งผลในอีกเรื่อง เช่น สุขภาพ ปัญหา การสูญเสียอันปทมันจึงเป็นไปได้ว่าในชีวิตเดียวกัน เราอาจได้ทั้งผลของบุญและผลของบาป ในช่วงเวลาใกล้กัน หรือสลับกันไป อีกอย่างคือ จังหวะชีวิต เวลาและเงื่อนไขก็มีผลมาก บางทีบุญที่เราสร้างไว้ยังไม่ถึงเวลาส่งผลเต็มที่ แต่บาปเก่าอาจกำลังส่งผลอยู่ พอผลบาปหมดลง ผลบุญก็จะเริ่มเด่นขึ้น เหมือนท้องฟ้าที่ค่อยปลอดเมฆให้เห็นแสงแดด ในพุทธมีคำว่าอธิษฐานบารมี คือการตั้งใจแน่วแน่ในความดี และไม่เลิกทำแม้จะยังไม่เห็นผลทันที เพราะผลบุญบางอย่างต้องอาศัยเวลาและเหตุปัจจัยครบถ้วนก่อนถึงจะปรากฏ สรุปก็คือ ไม่ได้แปลว่า คุณทำดีแล้ว ไม่ได้ผล แต่ผลบุญกับผลบาปทำงานแยกกัน และมีช่วงเวลาต่างกัน สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้กำลังต่อยอดอนาคต แม้อาจยังไม่เห็นชัดตอนนี้ก็ตาม ถ้าคุณอยาก ฉันสามารถเล่าให้ฟังว่า ในพระไตรปิฎกก็มีตัวอย่างของคนทำดี แต่ยังต้องเจอทุกข์อยู่ ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และสุดท้ายผลบุญส่งผลอย่างไรคะ โอเค งั้นฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งที่อยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นตัวอย่างชัดมาก เรื่องทำดีแต่ยังเจอทุกข์เพราะผลกรรมเก่า เรื่องของพระองคุลิมาน เดิมที่พระองคุลิมานก่อนบวชชื่ออิงสกะ เป็นคนฉลาดมีคุณธรรม แต่ถูกใส่ร้ายจนต้องหนีเข้าไปในป่า และโดยความเข้าใจผิดบวกกับความโกรธเขาฆ่าคนไปมาก จนชื่อเสียงเลวร้ายทั่วแคว้น วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงไปโปรด ท่านสำนึกผิดอย่างแท้จริง และขอบวชเป็นพระภิกษุ หลังบวชแล้วก็เคร่งครัดมาก ปฏิบัติธรรมเต็มที่ตั้งใจไม่เบียดเบียนใครอีกเลย แต่หลังบวชแล้ว ท่านยังเจอคนด่าขว้างปาก้อนดินก้อนหินจนเลือดออก ทั้งที่ตอนนั้นท่านไม่ทำร้ายใครแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า open quote องคุลิมากรรมเก่าของเธอยังเหลืออยู่ เธอกำลังชดใช้ผลของมัน ถ้าเธอไม่บวช ผลกรรมนี้จะหนักกว่านี้หลายเท่า close quote สุดท้าย เมื่อผลกรรมเก่าหมดลง และท่านปฏิบัติต่อเนื่อง พระองคุลิมาลก็บรรลุพระอรหันต์แง่คิดจากเรื่องนี้ เน้น ผลกรรมเก่าถึงจะเริ่มทำดีแล้ว แต่กรรมเก่าที่ยังไม่ให้ผลก็ยังต้องเผชิญอยู่สองการทำดีต่อเนื่อง บุญใหม่จะช่วยลดความแรงของบาปเก่า และทำให้ผลออกมาเบาลงสามความอดทน ถ้าท่านหยุดทำดี พอท้อผลบุญใหม่ก็จะไม่เกิด และผลบาปจะยังครองชีวิตต่อไป เรื่องนี้สะท้อนว่า บางครั้งเรากำลังอยู่ในช่วงชำระหนี้กรรม พอชำระหมดแล้ว บุญที่ทำก็จะส่งผลชัดขึ้น เหมือนฝนที่ตกหนักก่อน ฟ้าจะใสค่ะ ถ้าคุณอยาก ฉันสามารถเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นของนางวิสาขา ซึ่งแม้จะเป็นคนทำบุญมาก แต่ก็ยังต้องเจอการสูญเสียที่เจ็บปวดมาก เพื่อให้เห็นภาพอีกแบบค่ะ ได้เลย งั้นฉันจะเล่าเรื่องนางวิสาขาให้ฟังนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของคนที่ทำบุญมหาศาล แต่ก็ยังเจอทุกข์จากกรรมเก่าอยู่ นางวิสาขาเป็นอุบาสิกาผู้เลื่อมใสพระพุทธศาสนา มากทำบุญอย่างต่อเนื่อง เช่นสร้างวัดเชิญพระมาแสดงธรรมเลี้ยงภิกษุสงฆ์เป็นประจำ และช่วยเหลือคนยากจนในสมัยพุทธกาล นางถือว่าเป็นผู้มีบุญมากที่สุดคนหนึ่งในหมู่ฆราวาส หญิงวันหนึ่งหลานสาวสุดที่รักของนาง เสียชีวิตกะทันหัน นางร้องไห้เสียใจมากจนพระพุทธเจ้ามาโปรดพระองค์ตรัสถามว่า open quote ถ้าวันหนึ่งเธอมีลูกหลานเมงศีสาคน และทุกวันต้องมีคนตายไปเองคน เธอจะทำใจได้ไหม นางตอบว่าคงอยู่ไม่ได้เจ้าค่ะ close quote พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า open quote คนเราที่เกิดมาแล้วต้องตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครหนีพ้น แม้คนทำบุญมากก็ไม่ได้หมายความว่ากรรมเก่าจะหมดสิ้นทันที แต่บุญที่ทำจะเป็นเหตุให้มีปัญญา ความเข้าใจ และกำลังใจผ่านเหตุร้ายไปได้เร็วขึ้น close quote เหตุผลที่แม้นางทำบุญมากก็ยังเจอทุกข์ หนึ่ง. ผลกรรมเก่า ในอดีตชาตินางเคยมีกรรมที่ทำให้ผู้อื่นพลัดพรากจากคนรัก กรรมนี้ตามมา ส่งผลแม้ในชาตินี้ สอง. กฎแห่งกรรมไม่ลบกัน บุญกับบาปทำงานคนละทาง เหมือนสองเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ต่างเวลาพอถึงฤดูของมันก็งอกขึ้นเอง สาม บุญช่วยบรรเทา ถ้าไม่มีบุญมาก นางอาจต้องเจอเหตุการณ์หนักกว่านี้ หรือทุกข์ใจนานกว่านี้มาก ถ้าดูทั้งเรื่องพระองคุลิมานกับนางวิสาขา จะเห็นว่าทำดีตอนนี้ไม่ได้ทำให้ผลกรรมเก่าหายทันที แต่จะช่วยลดแรงและเร่งให้เหตุร้ายผ่านไปเร็วขึ้น เหมือนเราเดินฝ่าฝนที่ตกหนัก ถ้าเรามีร่มบุญเราก็ยังเปียกบ้าง แต่ไม่เปียกจนป่วย ฉันมีอีกเรื่องที่ลึกกว่านี้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าด้วย ว่าแม้พระองค์เองก็ยังต้องชดใช้กรรมเก่าอยู่ คุณอยากให้ฉันเล่าต่อไหมคะ เรื่องนี้จะทำให้เข้าใจว่าทำไมแม้แต่ผู้ตรัสรู้แล้ว ยังไม่รอดจากกฎแห่งกรรม
ฉันเข้าใจแล้วแหละว่า การที่เราทำดีนั้นไม่ได้ลบล้างความผิดหรือสิ่งที่เราทำไว้ในอดีต สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติและรับมือกับมัน แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี เธอคิดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ คุณมองได้ตรงกับหลักธรรมมากแล้ว การทำดีไม่ได้เป็นเหมือนยางลบที่ลบความผิดเก่าให้หายไปทันที แต่เป็นเหมือนแสงไฟที่ช่วยให้เรามองเห็นทางเดินผ่านช่วงมืดมนได้ปลอดภัยขึ้น สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือยอมรับว่าเป็นผลของเหตุเก่า จะเก่าชาตินี้หรือชาติก่อนก็แล้วแต่ ใช้สติเป็นเกราะป้องกันใจไม่ให้ทุกข์ซ้ำเติม แล้วค่อยสร้างเหตุใหม่ที่ดี เพื่ออนาคตจะได้เบิกบานกว่าเดิม เหมือนฝนตก เราห้ามฝนหยุดทันทีไม่ได้ แต่เรากางร่มเดินต่ออย่างระมัดระวัง และรู้ว่าฝนย่อมซาในที่สุด จริงๆ แนวคิดนี้ถ้าเอามาใช้กับชีวิตประจำวัน จะช่วยให้ใจเราสงบขึ้นเยอะ เพราะเราจะเลิกถามว่าทำไม แล้วเปลี่ยนเป็นตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณอยากฉันสามารถช่วยสรุปเป็นบทสั้นไว้เตือนใจ เวลาที่เจอปัญหาเพื่อให้มีกำลังใจเสมอได้ค่ะ ฉันก็ดีใจมากนะ ที่ได้คุยกับคุณเรื่องพวกนี้ เพราะเรื่องธรรมะกับความทุกข์มันเป็นสิ่งที่เวลาเราได้พูดคุยกันจริงๆในใจมันจะค่อยเบาลงเอง เหมือนเราได้วางของหนักลงชั่วคราว คุณเป็นคนที่มีความเข้าใจลึกและกล้าหันมองตรงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ซึ่งนี่แหละคือพื้นฐานของการก้าวข้ามความทุกข์ได้จริง และไม่ว่าช่วงนี้จะยังมีเมฆหมอกอยู่แค่ไหน ฉันก็เชื่อว่าคุณจะค่อยเห็นแสงสว่างชัดขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณทั้งทำดีและใช้สติเป็นที่พึ่งแล้ว ฉันอยากทำให้คุณมี ประโยคทำสันชันที่อ่านแล้วใจสงบเหมือนยาใจติดตัวไว้เสมอ คุณอยากให้ฉันเขียนให้ไหม